ไม่ออก
สี่
แต่ก่อนอาจจะต้องยอมก็ยอมเธอมาทุกทีหรือว่าเราตรงนี้คะ
อ๋อไม่ใช้ไมค์
ตรงนี้ก็ได้ลูกข้างหน้า
ปากจะถูกผิดก็ต้องตามก็เดินตามเธอทุกอย่าง เป็นแค่คนอยู่หลังเธอ
เต็มเลยใช่ไหมเนี่ย
โบราณมันออกจะโบราณ
เสียงเขาดีถ้าเขาใช้เสียงเขามันจะไม่เหมือน
มันไม่เป็นรุ่นใหม่
โอเคนะไม่ใช้ไมค์นะ
เสียงมันได้นะวอส
เฮ้ยพูดว่าอะไรวะ
กว้างนะ
เย็น
สนุกมาก่อนเลยบอกตัวเองเลยสร้างความเชื่อเลยลูก
ค่ะ
เอาละ ครึ่งหลังเราจะไปพบกับน้องจอย V24
หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเพศที่แข็งแรงก็คนจะเป็น ผู้นำใช่ไหมคะ แต่ว่าเพศไหนก็เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะ เพศหญิงเพศชายหรือว่าเพศที่เหลือ ค่ะ เพราะฉะนั้นจะคิดว่าการที่แบบจะเดินไปด้วยกัน มันจะน่าจะดีกว่าการจับมือเดินไปข้างๆกัน มันย่อมดีกว่าการ จูงมือแล้วมีใครคนใดคนหนึ่งเดินตาม ขอมือหน่อยเร็ว แต่ก่อนอาจจะต้องยอมก็ยอมเธอมาทุกที ไม่เคยมีปริปากจะถูกผิดก็ต้องตามก็เดินตามเธอทุกอย่าง เป็นแค่คนอยู่หลังเธอมันโบราณมันออกจะโบราณมันไม่เป็นรุ่นใหม่ บอกเธอตามตรงจะบอกอย่างจริงใจโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน ไปเป็นฉันและเธอเท่าเทียมกันประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น รักของเราจะทันสมัย ไม่มีใครเป็นผู้นำไม่มีใครเป็นผู้ตาม เพราะเราจะเคียงกันไปประวัติศาสตร์ที่แล้วมาจะถูกจดบันทึกใหม่ คงไม่มีอย่างนั้นอีกมันโบราณมันออกจะโบ โบราณมันไม่เป็นรุ่นใหม่ บอกจะตามตรงจะบอกอย่างจริงใจโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนไปเป็นฉันและเธอเท่าเทียมกันประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น รักของเราจะทันสมัย สองเราจะช่วยกันเนอะ เปลี่ยนมันสมัย แล้ว ประวัติศาสตร์จะเริ่มใหม่ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำ ประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น รักของเราจะทันสมัย แล้วรักของเราจะทันสมัย แล้วรักของเราจะทันสมัย ขอเสียงทางนี้หน่อยเร็ว
น้องจอยB24ครับเชิญพี่ดี
จอย พูดเข้าเพลงเนี่ยเหมือนเดิมก็คือว่า พูดไปแล้วเฮ้ยมันจะไปลงตรงไหนวะ
landing ไม่ได้
ไม่ตัดเลยไปตัดเท่าที่จะตัดได้เอาแค่แบบพอสื่อสารพอจะบิ้วตัวเองอย่างที่คุณรักว่า ว่า บางที ผู้ชายผู้หญิงก็เท่ากันไงคะโป้งเข้าอย่างนี้ก็ได้หรืออะไรที่มันง่ายๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะสั้นไปหรืออะไรเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็น เอาเพลงมาย่อความให้ฟังอีก แล้วมันเหมือนกับพยายามจะพูดสัจธรรม หรือจะมาเทศนาอะไรสักอย่างหนึ่งคือมันจะยาวๆแล้วมันลงไม่ได้พยายามไปตัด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 สั้นๆก็ได้นะจ๊ะ อันที่สองเลยพี่ว่าเพลงนี้ธรรมชาติของเพลงนี้บรรยากาศของเพลงนี้เนี่ย มันใหญ่ มันแทบจะเป็นเพลงที่เขาไว้ใช้ เหมือนปิดคอนเสิร์ต
finale เลยครับ
เหมือน finale เลยอ่ะมันแบบ มันมาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีไอ้ตรงการเต้นอาจจะลองดูว่าอาจจะไม่ต้อง จำเยอะก็ได้เอาพอเป็นบางส่วนแต่ที่เหลือนี่คือ เราอาจจะมีแดนเซอร์ช่วยไปตามให้มันแบบ เอาให้มันกระหึ่มกันทั้งโรงอะไรแบบนี้คือแล้วมันเหมือนกับต้องใช้เวทีแต่ว่าโอเค
เดินไปบิ้วทางนู้นทีเดินไปบิ้วทางนี้ทีอย่างเงี้ย
แต่ว่าโอเคตรงนี้มันไม่มีเวทีแต่จริงๆคือมันแบบ มันอย่างเงี้ยมัน
พลาด
feel อย่างเดียวอ่ะอาจจะมีบางช่วงตอนนั้นที่อยู่นิ่งๆอาจจะมีท่าอะไรที่จำได้อะไรตรงนั้นก็เดี๋ยว ดีซะอีกไม่ต้องมานั่งห่วงท่าด้วยซ้ำ อันนี้คือแบบซัด กับคนดูอย่างเดียว ต้องใหญ่กว่านี้ต้องใหญ่ตรงนี้พอมันอยู่คนเดียวคนเดียวปุ๊บมันก็ปิดละเราไม่สื่อสารคนดูละ ส่วนที่เหลือเรื่องร้องอะไรไม่ได้มีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรไหมพี่โอ
ครับก็จริงๆทุกอย่างที่พี่ดี้คอมเมนต์เนี่ย มันมีผลกับไอความสดใสในการออกเสียงมาคือรู้สึกว่าการร้องเนี่ยมันเรายังกักๆอยู่มันยังไม่พุ่งออกมานะครับแต่อันนี้จริงๆแล้วคืออยู่ที่การซ้อมอยู่ที่การเน้นลงไปนะ แต่อันเนี้ยก็ ของจอยเพลงนี้มันเป็นกรณีเดียวกับเพลงทบทวนมาแกคือในมุมพี่เนี่ย ไม่น่าเป็นไปได้ว่าจะหลุดออกมาจากต้นฉบับได้นะครับแต่ที่หลุดออกมาได้เนี่ยเพราะว่าจอย ใช้เสียงที่เป็นเสียงของตัวเอง เอาซึ่งอันนี้ดีมากๆจริงๆถามว่า หลุดไปคนละแนวเลยก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าฟังแล้วรู้ว่าไม่ใช่แบบไม่ใช่พี่ตินาร้อง ฟังปั๊บแล้วรู้เลยว่าไม่ใช่ต้นฉบับร้อง
นั่นก็ส่วน
นะครับแล้วก็คราวนี้มีอีกอันนึงที่เมื่อกี้ฟังอยู่เนี่ยคือเนื่องจากว่าที่เราร้องเนี่ยเราก็มีดีไซน์นิดดีไซน์หน่อย นะซึ่งก็รวมๆก็ดีนะแต่มันมีที่หนึ่งที่พี่ว่า ไปคือเปลี่ยนคือการไปเปลี่ยนบางที่มันก็ฟังดีนะแต่บางที่มันฟังแล้วมันทำให้อารมณ์เพลงสะดุดเช่นตรงนี้ ไม่มีใครเป็นผู้นำไม่มีใครเป็นผู้ตามเพราะเราจะเคียงกันไปอันนี้คือพอฟังมันจะรู้สึกสะดุดเพราะว่าจอยไม่ได้ร้องเป็นแนว improvise มาตลอดแต่พี่แนะนำว่าถ้าเกิด เราปรับนิดเดียวก็พอเช่นไม่มีใครเป็นผู้นำไม่มีใครเป็นผู้ตาม เพราะเราจะเคียงกันไปอะไรเงี้ยคือปรับนิดเดียวพอเพราะว่าอันต่อมาจอยก็จะดัดเป็นจะถูกจดบันทึกใหม่อันนี้ดีอันนี้ดี คือดัดประมาณนี้แล้วก็มีโหนเสียงอะไรอันนี้ก็เจอสไตล์ตัวเองแล้วนะครับ เพลงนี้คงต้องทำงานในภาพรวมนะครับเพราะว่ามันเป็นเพลงใหญ่ที่พี่ดีว่าเนี่ย
ค่ะ
มันคือเรื่องการร้องนี่ผ่านแล้ว
อืม
แต่ต้องอย่าเผลอกลับไป เผลอร้องไปร้องมาเดี๋ยวมันมีเผลอนะกลับไปเป็นแบบต้นฉบับอะไรเงี้ยนะครับก็ต้อง keep character ตัวเองไว้ให้ได้
คุณรักค่ะ
ก็อย่างที่พี่ว่าเลยเรามาก็พูดง่ายๆพูดกับคนดูเรามาช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์กับจอยไม่อะไรอีกก็ซัดไปเลย มันน่าจะเป็นบิวบิวหน่อยอ่ะมากกว่าบิวให้สนุกให้คึกอะลูกมากกว่าที่จะพูดแบบว่าให้มันแบบดูคมๆแต่ว่ามันเป็นนั้นทุกอย่าง <coughs> พอหนูร้องเบามันเลย มัน มันเลยยังจับอะไรไม่ค่อยได้มากครับก็หวังว่าพอบรรยากาศพอเสียงดนตรีมาแบบเต็มๆจริงๆหนูก็คงจะทะลุมันไปได้แล้วก็ สร้างตัวเองให้สนุกได้จริงๆเพราะเพลงนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้ต้องใส่อารมณ์อะไรลึกซึ้งอ่ะ ถ้าเรานำพาเขาสนุกได้
ไหนมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
ก็ถือว่าชนะ แต่ถ้าเกิดเราสนุกเอง
ดูคีย์
เรายังทำไม่ได้เลย
เป็นไม่พี่สนใจคีย์
ก็ถือว่าแพ้ต่อให้ร้องเพราะไงก็ไม่มีประโยชน์
ต้องดูตรงที่
ส่งให้อลังการไปเลยเราไม่รู้ว่าจะเป็นโชว์สุดท้ายของเราหรือเปล่าเราก็ต้องใส่ให้สุดๆเราจะยืนอีกไหม
อันนี้กลัวนะ
ครับ
อันนี้กลัวนี่
ให้พรตลอดนะครูรักเนี่ย
กลัวนี่
ครับ
ครูเป็นห่วงเรื่อง
แต่ว่าแต่ต้อง อันนี้ทำได้นะ
รองเท้า
ทำได้บิดได้
ใช่ค่ะเหมือนกันค่ะ
เพราะเดี๋ยวแล้วหนูไม่มีส้นสูงมาใส่ซ้อมเหรอลูก
บางทีพอเขา
ไม่มีค่ะตอนนี้
ในบ้านไม่มีเลย
เก็บไปหมดแล้วค่ะ
เหรอเพราะว่า เนี่ยขนาดเป็นผ้าใบอ่ะเรายังไม่แข็งแรงเลยในการเต้นในบางท่าพอใส่ส้นสูงเข้าไปอีกก็มันจะกระเทือนเสียงร้องแน่ๆ ก็ พอวันเสาร์ ไปถึงหนูก็ลองใส่รองเท้าแล้วก็รีบลองเต้นเลยแล้วกันเต้นไปร้องไปเพราะว่ามันอันตรายเหมือนกันนะ โอเคค่ะพี่นิวคะครูพี่นิว
อ๋อ ก็เดี๋ยวอาจจะมีตัดทอนท่าในบางส่วนที่แบบไม่ต้องเต้นแต่คราวเนี้ยพอไม่ต้องเต้นปั๊บเนี่ยมันก็ต้องเป็นฟรีสไตล์ของเราแหละความลำบากก็จะมาที่จอยอีก เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ดูตอนช่วงท้ายที่แบบว่าไม่ได้มีท่าจอยก็เดี๋ยวโดดเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินเร็วเดี๋ยวเดินช้าเดี๋ยวเดินห้อยเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวเราเองอะต้องเป็นคนที่แบบว่า ร่างกายมันต้องอิสระในการเคลื่อนไหวเพื่อที่จะแบบ cheer up ให้คนรู้สึกสนุกกับเราให้ได้ ตรงเนี้ยสำคัญ
มันจะมีช่วงว่างๆอ่ะความจริงพูดได้นะ
อืม
หนูต้องตั้งทัศนคติรักคนดูมากๆแล้วอยากเขาสนุกแล้วพูดกับเขา ไม่งั้นพอหนูมายืนยิ้มๆแล้ว question mark เต็มเลย อะไร ยิ้มทำไม
ใครนี่
ยิ้มอะไร ใครนี่
ใช่นี่
จ้ะ
ครูจุ๋มมีอะไรเพิ่มเติมไหม
เรื่องพูดอย่างเดียวค่ะ
ครูจุ๋ม
ไม่รู้เรื่อง ต้องไปปรับคือเหมือนกับที่บอกกันกับทุกคนเลยนะคะที่ฟังมาคือฟังไม่รู้เรื่องคือมันอาจจะเยอะเกินไปแล้วก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า คนฟังแล้วมันจับประเด็นไม่ได้ของแต่ละคนแต่ละคนบางทีพูดเสร็จแล้วก็มีย้อนกลับมาอีกตอนนี้การบ้านเด็กๆก็คือว่าไปเคลียร์ความรู้สึกตัวเองให้หมดแล้วก็จับประเด็นให้มันถูกว่าเราจะพูดอะไร แล้วก็เพราะอะไรเราถึงพูดแค่นี้
เวลามันน้อยมันต้องคมและแม่นยำ
ใช่
ขอบคุณลูก
ไป
ค่ะ
เราสิ
ลาตินนะลาติน